ถ้าเราสั่ง Grab Foodpanda
อืมไม่นะ
เขาจะมาส่งไหม
ตอนนี้ผมอยู่หน้าป่าช้าเนี่ยครับ
เอาล่ะครับทุกคนครับอยู่กับพี่วานกับพี่ชามนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในสุสานจีนใช่ไหม
ใช่
เรามาทำคลิปเอาชีวิตรอด สิบสอง ชั่วโมงที่นี่ พี่วานมีความใคร่สงสัยว่า
ใส่ต้องใส่อะไร
ถ้าเราสั่ง Grab
อืม
Foodpanda
ไม่นะเราจะไม่ทำเขาสิ
เราไม่ได้ทำอะไรใคร แต่เราอยากจะรู้ว่าถ้าเราสั่งบริการอาหาร
อ๋อ
Delivery เนี่ย ถ้าพิกัดมันอยู่ตรงนี้ เขาจะมาส่งไหม แล้วเขาจะขับเข้ามาในนี้ไหม
ผมว่าเขามาแหละขนาดกลางน้ำเขายังไปได้เลยเห็นในข่าว
เออ ในข่าวถ้ากลางน้ำไปได้
เออ
นี่ทางสามแพร่ง จริงๆนะ
<laughs> จริงๆด้วย
อ่าอ่ะพี่ชัดเริ่มเลย กดไลค์ให้ด้วยนะ คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย เอาอันดับแรก เอา Grab ก่อนเนาะ
แกร๊บ
อ่าอะไรใกล้สุด
สองล้าน
อ่า
โรตีกับชาบู
อ่า ชาบูอ่ะ ชาบูไม่เหมาะเท่าไหร่ โรตีเปิดไหม
คงเป็นคงเป็นโรตีแล้วแหละ
อ่ะ โรตีนะ
อืม
วืบเราอยู่ตรงนี้จริงๆนะ
เออ
<laughs> เนี่ย
อืมอ่ะยืนยัน
เรากด ปั๊บ
ป๊อป
เอานะกดแล้วนะปั๊บ
สั่งซื้อ
อ่าให้เขาโทรมาถามอันนี้
มีคนรับออเดอร์ไหมแต่ว่า
ออเดอร์รับร้านรับแล้ว
ร้านรับแล้วนะทุกคนตอนนี้
อ๋อ
แต่รอคนขับ
เรากำลังหาคนขับให้คุณ <laughs> ยังไง ถ้าเราหาคนขับไม่ได้ทำยังไง เขาจะ cancel เหรอ
cancel คนให้คนขับ confirm ก่อนถึงเขาจะทำ
อ๋อนึกว่าทำแล้วนะ
ถ้าส่งไง ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นนะเท่าที่เข้าใจนะ
อืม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 แต่เงียบกิ๊บเลย
กิบเลย แต่ถ้ามัน cancel มันก็ขึ้นดึงดึงขึ้นมาเลย
เอาเหรอปกติเคยมีไหม
เออ
cancel อะ
เคยเคยเคย
สั่งที่บ้านเหรอ บ้านยัง cancel อีกเหรออ๋อเหรอ
ที่อุบลอุบลอุบล อุบลลึกบ้านผมลึก
อันนี้ลึกไหม
อืม
ลึกกว่า
ลึกกว่าเยอะเลย
โอ้ย ยังไง กิบเลยว่ะ
หยิบเลย ขออภัยคนขับของเราไม่ว่างให้บริการ
อือหือ
ไม่มีคนขับไม่มีคนขับไม่น่าจะไม่มีมั้งไม่มีใครมาส่งหรือ
เห็นพิกัด
เห็นไม่กัดแล้วไม่กล้ารับ
ก็ไม่มาป่ะ เออว่ะ อ่ะ โอเค ลองสั่งอันอื่นไหม Grab นี่ถือว่า ไม่มานะ อ่ะ อันดับต่อไปคืออะไรครับ
ฟู้ดแพนด้า
Foodpanda ครับ
คือขึ้นข้างบนนะ สุสานจีน
อ่ะงั้น
มีสามร้านตอนเนี้ย
งั้นเอาเป็น
มีหม่าล่า
เอาหม่าล่าละกัน
กี่ไม้ดีวะ
เอาเอามาสี่ไม้ฮะหกอ่ะคนละกี่ไม้เอายี่สิบไม้ไปเอา
เนื้อยี่สิบไม้
เออ
อย่างเดียวเลยเผ็ดน้อยเผ็ดมากร้อยหกสิบบาทปั๊บ
อ่ะเออเผ็ดมาอ่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ด ชื่อถนน
กลางสามแยกแล้วกัน
อืมชื่อถนนกลางสามแยก อยู่กลางสามแยก ขับเข้ามา
นั่ง อยู่
เออ
เพิ่มความมั่นใจให้เขาหน่อย
อ่ะ
เออเขามั่นใจ
อ่ะ
ชำระเงินดำเนิน ไปไหมไปไหม
เอาแล้ว เหมือนบังคับไปในตัวนะฮะ
จ่ายเงินกดดัน
ใส่เงินแล้ว
จ่ายเงินกดดันเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน
ไรเดอร์รับ
เอาจริงดิ
รับแล้วนะไอเดอร์อีกประมาณห้าถึงสิบนาที
ลุ้นว่ะ
ห้าสิบนาที
อยากรู้ว่าเขา จะเข้ามาไหมอ่ะเดี๋ยวเราแขวนไฟให้หน่อยว่าเราอยู่ในนี้จริงๆ
นี่เออ
เราก็ลนนะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมาแล้วจะรู้สึกยังไงนะ
ครับ
ฮัลโหลครับมาแล้วเหรอครับ
ครับ
ผมอยู่ข้างใน
ใน ข้างในไหนครับเนี่ย
เอ่อผมเห็นพี่แล้วแหละพี่เปิดไฟรถไปใช่ไหม
อ๋อครับตอนนี้ผมอยู่หน้าป่าช้าเนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่หน้าป่าช้าเนี่ยครับ
อ๋อพี่เข้ามาเลยครับขับตรงเข้ามาเลยครับ
อ๋อครับครับแล้วที่ไฟสองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฟเนี่ยครับ
ครับครับ
โอ้โห
ยอมใจ
มาจริงเหรอ
เฮ้ยมาจริงว่ะ
เฮ้ยเรามีแพนด้าเราก็ไม่อดตายแล้ว
เออว่ะ เฮ้ย
ลนเลยลนเลย
เอาจริงๆนะบอกก่อนนะโคตรหล่นเลย
เอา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 
มาแล้ว มาแล้วสวัสดีครับ พี่กลัวไหมเนี่ย ฮะ
หน่อยครับต้องโทรถามก่อน
เหรอแล้วพี่คิดยังไงมาเนี่ย อันนี้ผมถามถามจริงเลยเนี่ย พี่คิดยังไงพี่เข้ามาเนี่ยไม่ตอนที่พี่มานี่พี่รู้ไหม
ทำไมครับ
ว่ามันคือที่เนี่ย
อ๋อรู้อยู่ครับ
รู้เหรอ
ครับผม
แล้วพี่อยู่แถวนี้ไหม
อยู่แถวนี้ครับ
อ้าวแล้วพี่รู้แล้วพี่เข้ามาในเนี้ยนะแล้วพี่คิดไหมว่าจะมีใครมานั่งสั่งในเนี้ย
ก็ต้องโทรเช็คก่อนนะครับว่าถ้าถ้าไม่มีใครรับนี่ผมก็ต้องแทนนะเพราะว่ามันอยู่ในประชา
ตอนอยู่หน้านั้นพี่รู้สึกไง
วิวอยู่ดิ
โอ้โหขอบคุณครับพี่ อ่ะโอเคทุกคนพี่เขามาจริงว่ะเออพี่ส่งถึงกี่โมงอ่ะ
<laughs> ส่งมันถึงตีสองครึ่ง
ตีสองเหรอพี่ถ้าสั่งแล้วพี่เข้ามาไหมอย่างเงี้ย
เที่ยงคืน ถ้าสั่งก็ต้องโทรเช็คดูก่อนครับเพราะว่าเราเราจะได้รู้ว่ามีลูกค้าจริงไหมเพราะว่ามันอยู่ที่แบบแบบนี้ด้วยครับ
แล้วพี่ก็กล้าขับเข้ามาเนาะ
ยอดมาก
กูด
กูด
อ่ะโอเคลูกค้าสั่ง
สั่ง
ฟู้ดแพนด้ามา
มา
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณครับโอ้โหของจริงนะไม่มีจัดฉากนะทุกคนฟู้ดแพนด้าจริงคนจริงมาจริงขอบคุณครับครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ไม่
ครับครับครับ
<laughs> ยอมกูยอม เป็นไง
โอ้สุดยอดสุดสุด
ฮะ
สุดจริงเบอร์หน้าสุดจริงไม่คิดว่าจะเป็นที่เราเห็นเห็นในข่าวนะ
อืม
เป็นเรื่องจริง
เออที่บอกไปเรือไปนู่นไปนี่
ใช่
สุสานยังมา
โอ้โห
เดี๋ยวครั้งหน้า
เราจะที่ไหนอีก
เอาให้มัน ระทึกกว่านี้ไหม
ร้านกว่านี้เหรอ
เออ
โอ้ เราก็ระทึกเลย
ต้องดูดูร้านด้วยดูร้านด้วย
เออ
เออ
อ่ะโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ <laughs> กดไลค์ไว้นะวันนี้ถือว่าโคตรมันเลยและโคตรสนุกเลยทุกคน
เออ
ไป
มา
ไปกินกันนี่เราสั่งได้แล้วนะโหดูดิ
เหมือนจะได้แถมมาด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โห
มีลูกไส้กรอกมีได้แถมมาด้วย
เออแต่ว่ามันไม่ได้เขียนนะ
เนี่ยฟรียี่สิบหกจ้าอะไรนะเลข
อ๋อปีสองสองเจ้า
อ๋อฟรีสองเจ้า
โอ
ฟรีสอ้งไม้นะ
อืมนี่นะสั่งจริงคนจริงฟู้ดแพนด้าจริง
อืม
ไม่ stand-in ครับทุกคนไปไป
จะทีหรือไม่